กระทรวงสาธารณสุขจัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดขอนแก่นได้จัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลชุมแพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธี การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงของประชาชนกลุ่มเสี่ยง ในพื้นที่ห่างไกล และคัดกรองความเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาของประเทศ ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดบริการ สิบหก คลินิก หนึ่ง คลินิกคัดกรองมะเร็งตับท่อน้ำดี สอง คลินิกคัดกรองมะเร็งปากมดลูก สาม คลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ลำไส้ตรง สี่ คลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านม ห้า คลินิกตาในเด็กและผู้สูงอายุ หก คลินิกทันตกรรม เจ็ด คลินิกกระดูกและข้อ แปด คลินิกส่งเสริมการมีบุตร เก้า คลินิกสลายนิ่วไต สิบ ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ สิบเอ็ด คลินิกคัดกรองโรคเรื้อรัง ตาไตเท้า สิบสอง คลินิกคัดกรองการได้ยิน สิบสาม คลินิกคัดกรองสุขภาพจิต สิบสี่ คลินิกคัดกรองวัณโรคปอด สิบห้า คลินิกโรคผิวหนัง สิบหก คลินิกร้านยาใกล้บ้าน ทั้งนี้ผู้มารับบริการทั้งหมดจำนวน เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า ราย
นางเสถียรโพธิมาศค่ะ อยู่บ้านสุกองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะเพิ่นว่ามีโครงการมาพาหมอมาหาประชาชนวันนี้มาตรวจเบาหวานความดันค่ะ รู้สึกว่าดีหลายค่ะเพิ่นเฮ็ดให้เบิดซุอย่างถ้ามันดีหลายกันยังว่าดีมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้เพิ่นพามาก็ได้ค่ะ หมอทุกคนค่ะ ดีหลายค่ะ ค่ะ ประชาชนอุ่นใจค่ะ